เมนูหอยเป๋าฮื้อซาชิมิ หอยเป๋าฮื้อนึ่งซีอิ๊ว และผลิตภัณฑ์จากหอยเป๋าฮื้อ เป็นหนึ่งในการแปรรูปจากการเพาะพันธุ์เลี้ยงหอยเป๋าฮื้อ ที่ทางภูเก็ตอบาโลนได้นำมาดัดแปลง สิทธิศักดิ์เหมือนศิลป์ระบุว่า โดยส่วนตัวนั้นเป็นคนชอบการเลี้ยงสัตว์ จึงมองเห็นช่องทางและความสำคัญในการสร้างตลาดหอยเป๋าฮื้อในไทย ที่จะเติบโตได้ในอนาคต จึงเริ่มตัดสินใจศึกษา และทำธุรกิจมานานกว่า 20 ปี
เราเริ่มมาจับได้ยังไงอะคะ
ถ้าย้อนหลังกลับไปประมาณเกือบ20 ปีนะครับเป็นธุรกิจที่ยาวนานมาก
ค่ะ
คือในช่วง 10 ปีแรกเนี่ย ผมมีความคิดว่าการเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อน่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ดีและมีราคาสูงมาก แล้วราคาคงจะดี เราก็ใช้เวลาในการทดลองเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อพันธุ์ไทยนะครับจนประสบความสำเร็จในการเลี้ยงแต่ขายไม่ได้ เอาไปขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นบอกว่าราคาถูกมากเพราะหอยเป๋าฮื้อพันธุ์นี้ไม่อร่อย ผมก็ใช้เวลาอีก 5 ปีในการเลี้ยงเป๋าฮื้อพันธุ์ญี่ปุ่น เพราะว่าหอยเป๋าฮื้อญี่ปุ่นอยู่ที่ น้ำเย็น เราต้องปรับระบบเป็นระบบเลี้ยงปิดเพื่อทำให้น้ำเย็นต้องบินไปที่ออสเตรเลียนะฮะไม่ถ่ายน้ำออกเลยหมุนเวียนอยู่
สิทธิศักดิ์บอกว่าจากการค้นคว้าและวิจัยพบว่าสารสกัดธรรมชาติที่พบมากในหอยเป๋าฮื้อคือคอลลาเจนคุณภาพสูง ที่ฟาร์มจึงเน้นการเลี้ยงให้มีความสมบูรณ์ครบวงจร ตั้งแต่การเพาะเลี้ยงในระบบปิดไปจนถึงการแปรรูป
จึงบังคับให้เราต้องพัฒนาสินค้าของเราเองคือสร้างนวัตกรรมด้วยการแปรรูป
ค่ะ
จากการที่เป็นอาหารเฉยๆก็มาเป็นเครื่องสำอางเราได้สกัด
อืม
คอลลาเจนจากเป๋าฮื้อสเต็มเซลล์จากเป๋าฮื้อเมือกจากหอยเป๋าฮื้อแล้วก็ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง แล้วก็สกัดสารประกอบที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นตับหัวใจและหลอดเลือดสมองต่างๆเหล่านี้ก็พัฒนามาเป็นสินค้า
ค่ะ และตอนนี้ก็คือของเราเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจเชิงพาณิชย์เป่าฮื้อเจ้าเดียวใช่ไหมคะแล้วในอนาคตเราน่าจะมีการขยายหรือว่าตลาดมันจะเพิ่มกว่านี้อีกไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยสายอันที่หนึ่งคือเราเป็นเจ้าเดียวเพราะว่าระบบการเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยมันต้องมีระบบพิเศษ ผมพยายามให้ชาวบ้านเลี้ยงแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะเลี้ยงรอดเนื่องจากมันต้องมีการควบคุมคุณภาพน้ำอย่างดี ในแง่ของการขยายตัวเนี่ยผมมองว่าจะเกิดการขยายตัวอย่างมากหลังจากนี้เนื่องจากว่าพอเราผลิตเยอะเนี่ย ต้นทุนก็ไม่แพง
ทั้งนี้นะคะภูเก็ตเป่าฮื้อฟาร์มจำกัด เริ่มเข้าสู่สนามชัยในการทำธุรกิจในช่วงปี 2545 ผ่านการศึกษาค้นคว้าและเรียนรู้ตลาดจนทำให้วันนี้กลายเป็นสถานีเพาะเลี้ยงฟาร์มหอยเป๋าฮื้อเชิงพาณิชย์แห่งแรกในประเทศไทย บนที่ตั้งขนาด 70 ไร่ของเกาะซีเลฝั่งตะวันตกของภูเก็ต ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ทำเลทองในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เนื่องจากท้องทะเลนั้นยังมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะพื้นที่แถวนี้ยังไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เข้าไปก่อสร้าง